นิยายเสียงเรื่องเถ้าแก่ขั้นเทพ ตอนที่เก้าสิบเก้า กลิ่นอันหอมหวาน เยาชื่อหยานพยักหน้ารับเล็กน้อยเมื่อได้พบเห็นจีอู่ฮุยและเหล่าไปได้กล่าวทักทาย จากนั้นสายตาจึงเหลือบหันไปมองทางลัวฉวนพบเห็นสิ่งที่อีกฝ่ายถือในมือดวงตาของนางก็ค่อยเป็นประกายขึ้นอ๋อนี่อาหารเช้า ลัวฉวนกล่าวบอก ขอบคุณเถ้าแก่เยาชื่อหยานเร่งรีบเดินลงจากบันไดไปรับอาหารเช้าจากลัวฉวนด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ลัวฉวนไม่ได้ตอบสนองใดๆ บางทีอาจจะเป็นความเคยชินแล้ว ดังนั้นจึงได้มีภูมิต้านทานตั้งแต่ทำงานเป็นเสมียนประจำร้านแห่งนี้เยาชื่อหยานเองก็รู้สึกว่าชีวิตมันถึงกับสบายได้เพียงนี้ ที่แห่งนี้ไม่มีอะไรต้องกังวลกลโกงอันใดก็ล้วนไม่มีนางตื่นเช้าทุกวี่ทุกวันจากนั้นเถ้าแก่ก็นำอาหารเช้ามาให้ เมื่อรับประทานอาหารเช้าอุ่นอร่อยเรียบร้อยจากนั้นจึงกินแท่งเครื่องเทศ ดวงตาเหยาชือหยานก็พลันต้องหรี่เล็กลงราวกับพระจันทร์เสี้ยว อะไรกัน ชีวิตถึงกับดีได้เช่นนี้ พบเห็นเหยาชือหยานไม่ได้ให้ความสนใจต่อคำของตน จีอู่ฮุยจึงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจอย่างโล่งอกแม้พบกันวันก่อนแต่ทว่าจีอู่ฮุยเพิ่งได้ทราบตัวตนของเหยาฉือหยานก็ในวันนี้ครั้งนั้นที่เขาสนใจก็มีเพียงแต่บรรเทาโทสะของเถ้าแก่ กับขอบเขตราชันเช่นเหยาฉือหยานตัวตนเช่นจีอู่หุยนั้นสามารถมองข้าม และครั้งเหล่าไปซื้อไวน์หยกจากร้านและเติมเต็มต่อชีวิตกลับคืน เขาเพียงกล่าวว่าที่ร้านมีเสมียนซึ่งเป็นสตรีประจำที่ร้าน ในสายตาของเหล่าไปกำลังและตัวตนของเหยาฉือหยานไม่ควรค่าให้กล่าวถึงหากเปรียบเทียบกับเถ้าแก่เรื่องราวก็เป็นเช่นนี้ แน่นอนว่าจีอูฮุยก็ยังสงสัยเรื่องที่เหยาฉือหยานได้มาอยู่ในร้านแห่งนี้ กับสัตว์อสูรราชวงศ์ผู้สูงส่งได้กลับกลายเป็นเสมียนประจำร้าน ไม่ว่าจะเป็นร้านอย่างไรนี่ก็ออกจะผิดสามัญสำนึกมากจนเกินไปแล้ว ตัวตนอันสูงส่งสง่างามของสัตว์อสูรราชวงศ์ไปอยู่ที่ไหนแล้วกันเล่า พอคิดเช่นนี้จี้อู่ฮุยจึงรู้สึกว่าตนไม่ควรที่จะคิดต่อ ขณะนี้จึงได้เดินตามเหล่าไปไปรับชมอย่างชั้นวาง เหล่าไปจึงกล่าวแนะนำ องค์เหนือหัว เหล่านี้คือสิ่งที่ขายภายในร้านของเถ้าแก่ มีโคลาแท่งเครื่องเทศบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและก็ไวน์ เราไปหันสายตาไปจุดมุ่งหมายคือสถานที่ซึ่งวายหยกเคยตั้งอยู่ แน่นอนว่าขณะนี้มันได้แปลเปลี่ยนเป็นป้ายสีขาววางเอาไว้แทนที่ ป้ายสีขาวนั้นเขียนเอาไว้ด้วยตัวอักษรสีดำ ของหมด รอของมาใหม่ เราไปชะงักค้างไปครู่หนึ่งก่อนที่จะกล่าว ทางร้านมีกฎคงอยู่ องค์เหนือหัวรับชมทางด้านนี้ก่อน โดยหันมองตามเหล่าไป จี้อู่ฮุยจึงได้พบเห็นกระดานสีขาวได้แขวนเอาไว้กับผนัง มันคือกฎที่ทางร้านได้เขียนระบุเอาไว้ ฮิ ไรกัน มีกฎหลากหลายนัก จีอู่ฮุยอดไม่ได้ที่จะเกิดความคิดเช่นนี้ภายในใจ ถัดจากนั้นพวกเขาจึงไปหยิบถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แม่นางเยา องค์เหนือหัวและข้าต้องการจะซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี้ รวมถึงเล่นเกมหอคอยแห่งการทดสอบสักสามชั่วโมง คนทั้งสองได้มาหยุดยืนเทค คนทั้งสองได้มาหยุดยืนตรงหน้าเหยาชือหยาน พร้อมกับกล่าวคำ เหยาชือหยานพยักหน้ารับ ทั้งหมด สามร้อยแปดสิบ ผลึกวิญญาณ เพราะจีอู่ฮุยเพิ่งเล่นเกมหอคอยแห่งการทดสอบเป็นครั้งแรก ดังนั้นจึงให้เหล่าไปช่วยลงทะเบียนให้ ได้ทราบราคา จี้อู่ฮุยต้องประหลาดใจเล็กน้อย ของในร้านนี้มันไม่ใช่ถูกๆ หากเป็นผู้ฝึกตนธรรมดาธรรมดา เช่นนั้นก็เกรงว่าจะไม่อาจจ่ายได้ไหว ผ่านไปหลายนาที เหล่าไปและจี้อู่ฮุยจึงได้ไปยืนหลบมุมรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารนี้สีสันโดดเด่น และกลิ่นก็ช่างดีเยี่ยม ทันใดนี้ จี้อู่ฮุยค่อยรู้สึกยินดีขึ้นภายในจิตใจ กับของอร่อยที่หาที่เปรียบไม่ได้เช่นนี้ ต่อให้ต้องจ่ายสักหนึ่งร้อยหรือพันผลึกวิญญาณมันก็ช่างคุ้มค่ายิ่งนัก ราคานี้กล่าวได้ว่าคุ้มค่าจริงๆ